โอ้โห ฮาแลนด์ครับทำอีกสถิตินะครับ หลังเมื่อคืนนี้ยิงประตูอีกแล้วนะครับ สถิติของเขานี่ก็ถือว่าสร้างไปเรื่อยๆนะสำหรับจอมันบลูนะครับ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับกองหน้าตัวเก่งของแมนซิตี้จัดอีกหนึ่งสถิติหลังทำ2ประตูช่วยทีมเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 3-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์อย่างฮาแลนด์ครับเบิกประตูแรกให้กับทีมตั้งแต่ 5 นาทีแรกของเกม ก่อนจะมาบวกเพิ่มอีกลูกนาทีที่ 69 ส่วนอีกประตูเป็นของไรสเดอร์นาทีที่ 38 นะครับจากประตูในเกมนี้ทำให้ฮาแลนด์ครับสอยตาข่ายไปแล้ว 19 ลูกจากการลงเล่น 17 เกมในพรีเมียร์ลีกก้าวขึ้นมาครองสถิติร่วมกับนักเตะที่ยิงมากที่สุดก่อนคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักเตะเพียง 3 คนเท่านั้นนะครับที่ยิงได้ 19 ลูกในลีกก่อนคริสต์มาสก็คือแอนดี้โคในฤดูกาล 1993 ถึง 1994 เควินฟิลิปฤดูกาล 1999 ถึง 2000 แล้วก็หลุยส์ ซัวเรสฤดูกาล 2013-2014 ก็ถือว่าโอ้โหฮาแลนด์ก็ถือว่าสร้างสถิตินะครับหลังยิง 2 ประตูช่วยทีมเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 3-0 ตอนนี้ฟอร์มของเขาก็ถือว่า ไปเรื่อยๆนะครับ สุดๆจริงๆตอนนี้ครับ สอยตาข่ายไปแล้ว 19 ลูกจากการลงเล่น 17 เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับก้าวเข้าไปครองสถิติร่วมกับนักเตะที่ยิงมากที่สุดก่อนคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับฟอร์มอะไรต่างๆตอนนี้กำลังลงตัวกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยสำหรับทางด้านของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะฮะ ส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเตือนว่าแมนซิตี้ยกระดับขึ้นหากหวังลุ้นแชมป์ยาวๆนะครับ ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือหัวใสของซิตี้ครับก็ให้สัมภาษณ์หลังแข่งเมื่อคืนนี้นะครับยังไม่พอใจฟอร์มการเล่นโดยรวมโดยเกมชนะเวสต์แฮม 3-0 เนี่ยชี้หากว่าไม่พัฒนาก็อาจจะลุ้นแชมป์ระยะยาวไม่ได้สำหรับซิตี้ แมนซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมเมื่อคืนครับเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ตามเป้า 3-0 ฮาแลนด์ก็เหมา 2 อีกลูกก็ของไรเดอร์ทำให้คว้าชัย 7 นัดติดทุกรายการ พร้อมแซงอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับแล้วก็กลับมานะสำหรับอาร์เซนอลเมื่อคืนนะครับ อย่างไรก็ตามครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยยังมองว่าทีมมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีกมากเลยโดยเฉพาะการครองบอลที่ไม่ใกล้เคียงกับมาตรฐานเดิมพร้อมขู่ลูกทีมหากไม่พัฒนาขึ้นเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงดวงดาวในบั้นปลายนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็บอกครับบอกว่า แน่นอนว่าผมต้องขอบคุณฮาแลนด์สำหรับประตูที่เขาทำได้เสมอและในแง่ของเกมรับเรากำลังพัฒนาขึ้นผมเริ่มมองเห็นภาพนั้นแล้วแต่การเล่นตอนที่มีบอลอยู่กับตัวน่ะ ผมบอกเลยว่าเรายังห่างไกลจากจุดที่ควรจะเป็นมากเราต้องพัฒนาการเล่นกับบอลให้ดีกว่านี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เราอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เมื่อถึงเดือนมีนาคมหรือเมษายนผมบอกกับลูกทีมว่าผมดีใจนะสุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนแต่ถ้าเราไม่พัฒนาขึ้นมันก็ยังไม่ดีพอเมื่อถูกถามว่าเขาเริ่มเห็นเค้าลางของทีมชุดคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้หรือยังเป๊ปตอบอย่างมั่นใจแต่มีเงื่อนไขบอกว่าใช่ เราจะไปอยู่ในจุดนั้นถ้าพวกเขายังเชื่อมั่นแล้วก็เดินตามผมเราจะไปถึงจุดนั้นแต่เราต้องพัฒนาสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้คือสปิริตทีมที่กลับมาแล้วซึ่งฤดูกาลก่อนเนี่ยเราไม่มีสิ่งนี้ทั้งความดุดันความกระหายและคุณลักษณะต่างๆที่มันจำเป็นมันไม่ใช่แค่เรื่องของไฮไลท์สวยๆเท่านั้นปิดท้ายด้วยการมองไปถึงก้าวต่อไปของทีมและความหวังที่จะได้จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญกลับมาเป๊ปบอกว่า ก้าวต่อไปของเราผมหวังว่าโรดี้จะกลับมาช่วยทีมได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเป๊ป กัวเดล่า เตือนนะครับออกปากเตือนลูกทีมเนาะ ว่าต้องยกระดับกว่านี้ถ้าหากว่าหวังจะคว้าแชมป์อยากจะลุ้นแชมป์ยาวๆนะครับต้องทำให้ดีกว่านี้ฉะนั้นของตีนี่ไรสเดอร์เมื่อคืนก็ยิง1ประตูนะก็ happy ปรับตัวดีช่วยแมนซิตี้บี้สุดทางนะครับ ฉะนั้นของไรเดอร์ก็บอกว่า จะมีแค่ช่วงต้นครึ่งหลังที่เราเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของเกมเราเป็นฝ่ายควบคุมไว้ได้ทั้งหมดแล้วจริงๆแล้วเราน่าจะสร้างโอกาสได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเมื่อถูกถามว่าการเล่นในอังกฤษของเขาการปรับตัวเข้ากับแมนซิตี้ระบบใหม่ต่างๆเนี่ยฉะนั้นของไรสเตอร์ก็บอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้เล่นทุกคนที่ย้ายมาที่นี่แท็กติกที่นี่แตกต่างจากสโมสรเก่าของผมอย่างสิ้นเชิงแต่เพื่อนร่วมทีมช่วยผมได้เยอะมากในการปรับตัวและตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองปรับตัวได้ค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ เขาก็พูดถึงประตูของเขาเมื่อคืนเขาบอกว่าแล้วก็การไล่บี้อาร์เซนอลนะเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างกำลังไปได้สวยเราสร้างสถิติชนะต่อเนื่องที่ยอดเยี่ยมมากแต่สำหรับพวกเรายังไม่จบแค่นี้เราต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อกดดันอาร์เซนอลไว้ให้ได้และมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของแข้งใหม่อย่างตียนี่ไรสเดอร์นะครับ